สวัสดีพัทยามาทานอาหารที่ร้าน Sky Gallery นะคะวิวสวยมาก ใครมาพัทยาแนะนำที่นี่เลยนะ พาผู้บ่าวมานั่งชิลได้นะคะ สวัสดีค่ะสาวๆวิวสวยไหมคะ ที่พัทยานะคะ ตอนนี้แอดมาทานข้าวนะคะ แวะมาทำคลิป ตอบคำถาม 3 นาทีนะสายฝอของเรานะคะ ก็จะมีคำถามที่ว่า ไม่กล้าหาคู่เลยนะคะ เพราะว่าอะไรสาวๆเยอะมากใช่ไหมคะ เห็นแบบโอ้โหในกลุ่มแอดมินแก้วมีแต่สาวๆสวยๆเยอะแล้วจะสู้เขาไหวหรอใช่ไหมคะแอดอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ อย่าคิดว่าเรามาแข่งขันกับใครนะคะ คนที่สมัครมาไม่นับสมาชิกของแอด ให้ดูคนที่ ในเว็บไซต์หาคู่มีเยอะแยะใช่ไหมคะ คนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยจะสู้เขาไหวไหมใช่ไหมคะ เราอย่ามาคิดว่าเรามาสู้กับคนอื่นค่ะ สเปคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะนะเนื้อคู่ใครเนื้อคู่มันนะคะนะนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเจอใครแล้วคุยกับใครถูกใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แอดอยากจะให้ทุกคนรู้เลยนะคะ ว่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยมันไม่มี ทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะตั้งใจจริงเต็มร้อยลุยเต็มที่นะคะนะแอดอยากจะบอกว่าถ้าเรามาตรงจุดนี้แล้วเนี่ยให้เราเต็มที่สู้กับตัวเองแข่งกับตัวเองนะคะในการอะไรคะพัฒนาตัวเองนะคะทั้ง ความสวยใช่ไหมเราก็ต้องมั่นนะคะนะรูปร่างหน้าตาแล้วที่สำคัญคือภาษานะคะนะทุกอย่างเนี่ยคือมาแข่งกับตัวเอง ไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะคนเยอะคนหาแฟนฝรั่งเยอะแล้วฉันจะได้เหรอนะคะนะไม่ได้แข่งกับใครเลยค่ะแข่งกับตัวเองนี่แหละนะคะให้ตั้งใจต่อเนื่องแค่นั้นเองนะคะคนที่เป็นแสนเป็นพันคนเนี่ย แอดว่าไม่ถึง 10% ที่เขาตั้งใจบางคนมาเล่นๆบางคนสมัครเล่นๆนะคะนะอันนี้เจอมาเยอะแล้วนะคะดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะนะว่า จะแข่งกับใครเขาไหวเหรอนะคะ ถามใจตัวเองนะคะให้แข่งกับตัวเองนี่แหละนะคะแล้วคุณก็จะได้คู่ที่เหมาะสมคู่ควรคุณได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะนะอย่าลืมพัฒนาตัวเองไม่รู้จะเริ่มเดินสายฝอยังไงนะคะก็ แอดมินแก้วยินดีดูแลนะคะนะสนใจสอบถามรายละเอียดการสมัครนะคะช่วงนี้ก็มีผ่อนจ่ายเหมือนเดิมนะคะยินดีดูแลทุกเรื่องจริงๆนะคะดูแลจริงได้จริง นะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามค่ะบ๊ายบาย